สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปิ่นวัชนันท์อีกแล้วนะคะ แล้วก็มาพบกับน้องสาวของปิ่นวัชนันท์ค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่ออิงค่ะ
ชื่ออิงอิงนะคะ ค่ะ วันนี้เรามาอยู่ในสวนสนุก อ่าเขาเรียกว่าสวนสนุก on tour นะคะ
ใช่
ค่ะ อ่า เป็นของ Happy Farm ค่ะอ่าได้มาแล้วตอนนี้เขาโปรโมชั่นนะคะ ไม่ใช่ตอนนี้สิเขาเรียกว่าเขาโปรโมชั่นของเขาอยู่แล้วค่ะ
ใช่
โปรโมชั่นของเขาก็คือถ้ามา mini family ก็คือ สาม คน ห้าร้อย บาท ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้ามาคนเดียวเล่นได้ทุกเครื่องตลอดทั้งวันก็คือราคาสองร้อยบาทค่ะ
สองร้อยบาท
ก็มีหลายโปรโมชั่นค่ะ ตอนนี้เขามาจัดที่เชียงใหม่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
จัดที่ไหนคะน้องอิง
ที่ไหน
จัดที่ จัดที่ไหนคะ
เซ็นทรัลแอร์พอร์ตค่ะ
ค่ะเซ็นทรัลพลาซ่าแอร์พอร์ตนะคะ ตอนนี้เขาเริ่มต้นจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ อ่า วันนี้ก็คือจะเห็นได้ว่าเด็กๆมากมายเลย แผนกล้องค่ะเด็กๆมากมายเลย ค่ะ ในนี้ อ่า กว้างขวางค่ะ กว้างขวางมาก แต่ไม่รู้ว่า อ่า จะเข้าไปเล่นอะไรยังไง เพราะว่าบางเครื่องเล่นต่อแถวยาวมาก ต่อแถวคิวยาวมากก็คือ แต่ว่าจะไปเล่นในที่อันที่มันเล็กๆก็ยังไงอยู่นะคะ ค่ะ เราไปที่ไหนกันดีคะ
ตรงนี้ก่อนเลยไหมคะ
ไอ้กลมๆนี่ใช่ไหมคะ ไอ้น้องอิงบอกว่าน้องอิงอยากเล่นไอ้กลมๆนี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อแถวกันค่ะว่า ไอ้กลมๆนี้จะสนุกไหม
ใช่ค่ะ ไปกันเลย
ค่ะ ไปกันเลย ดูค่ะ แถวยาวมาก แต่เราก็จะอดทนค่ะ มาดูกันว่าเราจะได้เล่นตอนไหน แล้วก็ถึงเวลาของเราค่ะ ต้องการภาพแบบสามร้อยหกสิบองศา แต่ไม่ได้ค่ะ คือมันทรงตัวยากมากค่ะเพื่อนๆแต่อยากรู้ว่าไอ้ลูกกลมๆเนี้ยตอนที่เขาไปเล่นในน้ำอะค่ะ เคยเคยเห็นเขาเล่นในน้ำไม่รู้ว่ามันมันจะสนุกยังไง แต่ว่าตอนนี้ รู้สึกอึดอัดหายใจไม่ค่อยออก แต่มันอันตรายตรงที่มันเป็นรูมันไม่มีมันไม่มีที่ปิดค่ะ ใช่มันไม่มีที่ปิด ก็เด็กๆที่มาเล่นตัวเล็กๆ ตัวเล็กๆก็จะไม่ไปเลย เด็กๆตัวเล็กๆเด็กๆตัวเล็กๆก็เขาก็จะหลุดหลุดลงไปในรูลงไปในหลุม ก็ค่อนข้างอันตรายนิดนึงค่ะ ไม่เห็นหน้าค่าตาใช่ไหมคะ ไปเลยไปเลยไปเลย เพราะฉะนั้นต้องคลาน ไปบ้านน้อยไม่กินใจกัน ไปเลย เดี๋ยว เดี๋ยวค่ะ ต้องเลี้ยงรูให้มันอยู่ข้างๆนะคะเดี๋ยวเราจะเหยียบรูจบรอบนี้ก็คือพอแล้ว เพราะรู้สึกว่ากระอักกระอ่วนมากเลยนะคะ ก็ไม่โฟกัสค่ะก็ไม่โฟกัส ตอนนี้ขึ้นมาได้แล้วนะคะ แต่ว่า เด็กๆกระโดดกันแบบ โอ้ กระโดดโลกแตกมากค่ะ ขึ้นมาได้ที่สัง สังขารไม่เที่ยงเกิดดับจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราไปสไลเดอร์กันค่ะหนึ่ง สองสามว้าว ได้แค่นี้จริงๆสูงมาก
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่
อาคอนเมสค่ะ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะไรสักอย่างหนึ่งแต่ก็อยากลองเล่นดูค่ะ ก็เข้าไปข้างในกันเลยนะคะ ไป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 ตอนนี้เข้ามาอยู่ข้างในแล้ว แต่เขาบอกว่าทางนี้เป็นทางออก เราต้องเข้าไปทางนี้ค่ะ ไปตามมาค่ะ โอ้ wrong way wrong way why why is wrong way ฉันจะไป ไปไม่ได้ค่ะเขาไม่ให้ไป ไปข้างหน้าต่อค่ะ ข้างหน้าค่ะ โอ้เด็กๆเยอะมาก เด็กๆเยอะมาก เด็กๆเยอะมาก เฮ้ยตันเอ้ยทางออกเลย แต่
ไปทางนี้แล้ว
อ๋อ มันเป็นเขาวงกต
ใช่แล้วค่ะ
คือมันเป็นเขาวงกตแต่จะทำอะไรก็ได้ปะ เราต้องไปให้ถึงค่ะ อ่ะ ขอ ขอเวลาเต้นก่อนนะคะ แล้วก็ขอเวลาหาทางออกก่อน ถ้าหาทางออกเจอแล้ว มาเจอกันค่ะ ค่ะและแล้วเราก็หาทางออกจนเจอ คือแป๊บเดียวง่ายมากเลยค่ะ ทางออกจนเจอแล้วค่ะ ผ่านได้ค่ะผ่านได้ค่ะ ถามว่าเวียนหัวไหมเวียนหัวกับเด็กๆมากค่ะ เด็กๆวิ่งกันแบบอุตลุดมากเลย ค่ะน้องอิงอย่ายิ้มอย่างเดียวสิคะช่วยวัชนันพูดด้วยวัชนันเหนื่อยมากค่ะคือ เหนื่อยจริงๆค่ะ ไปเจอกันข้างนอกค่ะ
ไปเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Jurassic Dream World ค่ะ รู้สึกว่าจะอลังการมากเลยนะคะ แต่รู้ วัชนันมีความรู้สึกว่าวัชนันจะตัวสูงกว่าเครื่องเล่นค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปผจญภัยดูในโลกของไดโนเสาร์กันนะคะ
ไปกันเลยค่ะ เล่นเป็นอยู่แค่นี้ค่ะ เล่นอย่างอื่นไม่เป็นแล้ว ตอนนี้เรามาอยู่ที่
ผาลมสูงเสียดฟ้า
สูงไหมคะ เพื่อนๆคิดว่าสูงไหมคะ เห็นเห็นจริงๆมันเหมือนจะไม่สูงแต่ว่า อ่ะ
มันสูงค่ะ
มันสูงค่ะสำหรับเด็กตัวเล็กๆและผู้หญิงตัวสูงๆอย่างเรา ก็ยังสูงอยู่นะคะ โดยวัชนันจะไม่เล่นเองค่ะวัชนันจะส่งตัวแทนค่ะ และตากล้องนะคะตากล้องของเราต้องเล่นด้วยนะคะรู้ไหม ค่ะเดี๋ยวไปเจอกันยอด อะไรนะ
ผา
ผาลมสูง
สูงเสียดฟ้า
ค่ะไปเจอกันค่ะบาย เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกไหมคะ <laughs> สนุกกันไหมคะ ค่ะสำหรับวันนี้วัชนันก็พามาที่เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตสนุกมากก็คือนานๆทีก็จะมีเข้ามาอ่าเหมือนประมาณว่าต่างจังหวัด ใช่ค่ะ ก็เลยแบบสร้างความสุขเล็กๆน้อยๆให้กับเรา แล้วก็ วัชนันก็ตั้งใจทำคลิปวิดีโอนี้อ่าต้องขอบคุณน้องอีอี แล้วขอบคุณตากล้องด้วยดารุณนะคะ ก็มีโอกาสได้มาทำคลิปดีๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะอ่าคลิปต่อไปหลังจากนี้วัชนันจะมีอะไรมาแนะนำหรือมีอะไรมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมก็ติดตามกันด้วยนะคะยังไง ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กด thumb up ได้ค่ะ thumb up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  ค่ะ หรือกด subscribe ได้ตรงนี้นะคะ วันนี้วัชนันกับอิงอิงไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เซ็นทรัลพลาซ่า
เซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่
เซ็นทรัลแอร์พอร์ต เซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่
เซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ตอ่า นั่นแหละค่ะ ถ้าเป็นคนในพื้นที่เขาก็จะเรียก เด็กในพื้นที่ก็จะเรียกว่าไปโร ไปเที่ยวโร แต่ว่า อ่า ก็คือง่ายๆก็คือวันนี้เรามาที่เซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่นะคะ อ่า แอร์พอร์ต